กัมพูชาได้ละเมิด เอ็ม โอ ยู อย่างร้ายแรงแล้ว ไทยขอฉีก เอ็ม โอ ยู ครับในทางการทหารไม่งั้นยึดได้ยังไง เพราะถ้ายึดเมื่อไหร่และมีธงชาติด้วยการเทคอนกรีตแบบนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมมันคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมตามมาตราห้าซึ่งถ้าเรายังยึด เอ็ม โอ ยู อยู่ถือว่าผิดตามมาตราห้าของ เอ็ม โอ ยู ถ้าเราจะเดินต่อ เอ็ม โอ ยู ต้องรื้อทิ้งครับแล้วเขาก็จะบอกว่าฝ่ายไทยละเมิดร้ายแรงช่วยลาก ยู เอ็น เอส ซี ช่วยลากสหประชาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยเพราะดูสิไทยละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ข้อห้าอย่างร้ายแรงเราต้องฉีก เอ็ม โอ ยู เพราะฝั่งกัมพูชาละเมิดร้ายแรงไม่ใช่มาใช้ เอ็ม โอ ยู ประชุม เจ บี ซี แล้วปล่อยให้เขาบอกว่าฝ่ายไทยละเมิด เอ็ม โอ ยู ร้ายแรงตามข้อห้าถ้าถึงจุดนั้นเราจะทำยังไงครับนี่แค่จุดเดียวนะครับและมันไม่ใช่จุดเดียวไงที่ฝ่ายไทยทำแบบนี้เพราะเรายึดมาสิบเอ็ดจุดภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายยังไม่ได้แต่ว่าเรายึดพื้นที่ได้มากขึ้นช่องบกโดนตรวนสัตโสมช่องจอมช่องสายตะกูพระวิหารพลานยาวผมถามว่าถ้าถึงจุดนั้นพี่น้องทหารที่เขาบาดเจ็บล้มตายครอบครัวเขาสูญเสียบุคคลสำคัญจนได้แผ่นดินคืนมาเพียงเพราะกัมพูชาละเมิดร้ายแรงเราถึงทำแบบนี้จะยอมคืนเขาไหมครับถ้าจะเป็นฝ่ายไม่คืนคุณก็ต้องบอกว่าเขาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรงจึงฉีก เอ็ม โอ ยู ให้มาเจรจาใหม่อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะครับเกี่ยวโดยตรงจะยอมคืนหรอครับหรือกองทุนหทัยทิพย์ที่พระเจ้าน้องยาเธอทรงพระทานเงินมาพร้อมกับสมเด็จพระสังฆราชเพื่อมาตั้งกองทุนสร้างรั้วและบังเกอร์ให้คนไทยและต้องรีบสร้างด้วยเพราะกัมพูชาวางทุ่นระเบิดจนทหารไทยตายเสียชีวิตบาดเจ็บพิการตาบอดขาขาดต่อเนื่องกันหลายรายไม่พอหรอกครับที่จะเรียกว่าเป็นการละเมิดร้ายแรงและถ้าเราสร้างรั้วและบอกว่า
ด้วย
เอ็ม โอ ยู เดินปกติโดยไม่บอกว่าเขาละเมิดร้ายแรงเขาก็จะบอกว่าการสร้างรั้วถาวร
ทำไม่ได้อืม
ละเมิด เอ็มโอ ยู ข้อห้าอย่างร้ายแรงตีฝ่ายไทยกลับไปทางสากลเราจะทำยังไงครับแผ่นดินของชาติโดยทหารกับรั้วซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงผู้นำสูงสุดทางศาสนามาช่วยกันปกป้องคนไทยจะยังปกป้องได้อยู่ไหมหรือต้องทำลายทุบรั้วทิ้งผมถามว่าคุณอนุทินเนี่ยคุณจะปกป้องยังไงกับสิ่งเหล่านี้คุณจะปกป้องกับทหารที่เขาเสียชีวิตเพื่อเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาคุณจะเดินหน้าประชุม
ใช่
เจ บี ซี เพื่อทำลายเงื่อนไขการยกเลิกได้ยังไงครับใจคุณทำยังไงครับคุณยังมีหน้าไปเจรจาคุณจะมองหน้าคนไทยเหล่านั้นยังไงครับ